เมจิไฮโปรตีน Easy Burn and Build สร้างหุ่นในฝันแบบซุปตากับเทรนเนอร์เชอรี่ วันนี้เสนอตอน Total Body Burn and Build สามท่าไม้ตาย
มาถึงคลิปนี้แล้วจากที่ทำกันอย่างต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์ สาวๆ พร้อมกันแล้วยังคะสำหรับ สาม ท่าสุดพีคซึ่งครูได้ดีไซน์มาเพื่อทุกส่วนของร่างกาย ทั้ง burn และ build แบบ Full Body ค่ะ และอย่าลืมตัวช่วยที่สำคัญนั่นคือเมจิไฮโปรตีนสูตรเวไลท์ซึ่งมี L-Carnitine ห้าร้อย มิลลิกรัม เพิ่มประสิทธิภาพการเผาผลาญไขมัน และยังมีโปรตีนสูงถึง สิบแปด กรัม ช่วยกระชับกล้ามเนื้อค่ะ นี่แหละคือเคล็ดลับที่จะช่วยให้สาวๆ มีหุ่นในฝันแบบซุปตาได้เร็วยิ่งขึ้น
จัดมาหนักๆเลยค่ะครูวันนี้ดิมพร้อมแล้วค่ะ
งั้นเรามาเริ่มท่าแรกกันเลยนะคะสำหรับ Power Burn นะคะ ซึ่งท่านี้นะคะจะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันทุกส่วนของร่างกายค่ะ งั้นมาดูครูสาธิตท่ากันเลยนะคะ ตามดีต้องทำแล้วนะคะ
เริ่มงี้ใช่ไหมคะ
กดก้นลง ก้นอย่าโด่ง จัมกระโดดมาด้านหน้าขากว้าง jump squat ลง กระโดดเหยียดขาไปด้านหลัง jump squat ย่อกระโดดเหยียดขาไปด้านหลัง ดีมากค่ะ เหยียดขาไปด้านหลัง jump squat กระโดดสูง กระโดดสูงกว่านี้นิดนึงค่ะ
ตึงมากเลยค่ะครู
เรามาเริ่มท่าที่สองกันเลยนะคะสำหรับ Circuit Training Cardio นะคะ ซึ่งท่าก็บอกเลยนะคะว่าจะเป็นการเน้นของการ Cardio จะเน้นทุกส่วนของร่างกายค่ะ งั้นเรามาเริ่มดูท่าสาธิตจากครูกันเลยนะคะ
อ๋อ
ยากไหมคะน้องดีม
นิดนึงค่ะ
ถึงจะดูยากแต่ว่าท่านี้นี่มันสนุกมากแล้วก็มัน burn ได้เยอะมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ
งั้นน้องดีมเริ่มเลยนะคะ ย่อ squat ลงไป ดี ให้นี่ หลังไปด้านหลัง เฮึบก้าวมาด้านข้าง jump squat ลง ให้นี่ หลังไปด้านหลัง พอเราเริ่มจับจังหวะได้แล้วนะคะ เราจะค่อยๆ เพิ่ม speed ทีละนิดทีละนิดนะคะ ท่านี้นะคะ เราควรจะทำทั้งสองข้างสลับกันนะคะ Jump squat high knee หลังด้านหลัง ย่อให้ลึกหลังตรง เรามาเริ่มท่าที่สามกันเลยนะคะสำหรับท่า Mountain Climber ค่ะ ซึ่งท่านี้นะคะจะเป็นการเน้น speed ความเร็วความคล่องตัวและการ burn ไว้ด้วยกันค่ะ งั้นเรามาเริ่มดูท่าสาธิตจากครูกันเลยนะคะรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะน้องดีม
ค่ะ
อ่ะและแทงเข่ามาด้านหน้าค่ะ ให้เร็วเลยนะคะ ดีมากค่ะ มาให้ลึก ถึงข้อศอก เร็ว เร็ว เขมวเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลานะคะ แทงเข่ามาด้านหน้าเยอะๆ โลตัวมาด้านหน้า เขมวหน้าท้องไว้นะคะ
สุดยอดไปเลยค่ะครูเชอรี่ วันนี้มีแต่หินหินนะคะ หุ่นในฝันแบบซุปตาเนี่ยอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะคะ
แต่น้องดีมก็ทำท่าจนครบนะคะ เก่งมากเลยค่ะ และสำหรับสาวๆทางบ้านนะคะ อย่าลืมทำตามให้ครบนะคะ เริ่มแต่ท่าแรกนะคะ Power Burn และท่าที่สอง Circuit Training Cardio และท่าที่สามนะคะ Mountain Climber ค่ะ ซึ่งแต่ละท่าเราจะทำหนึ่งนาที ทำวนไปจนครบ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ รับรองว่าดีมจะมีหุ่นเป๊ะแบบซุปตาที่ครูเทรนมาอย่างแน่นอนค่ะ
พีคไหมล่ะครับวันนี้เรียกได้ว่า สาม ท่าไม้ตายของครูเชอรี่ จะช่วยให้สาวๆ strong ขึ้นอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมทำตามตารางออกกำลังกายกันให้ครบอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วเตรียมตัวมาร่วมกิจกรรมกับเมจิไฮโปรตีนของรางวัลสุดพิเศษรอคุณอยู่ในคลิปหน้าห้ามพลาดเลยนะครับ